เสียงหัวถืกใจคักพี่น้อง แม่ซิมอนก็อดหัวนำกันไอ้เด็กน้อยบ่ได้ สนุกสนานเฮฮาหัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับชมจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า